ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Deck Profile วันนี้นะครับ ก็จะเป็น deck profile ของ clan หนึ่งที่เรียกว่านานๆเอามาทำทีหลังๆ นี้ก็มาทำบ่อยเพราะเพิ่งได้ deck มากับ Dark Irregular นะครับผมนะ Dark Irregular วันนี้เป็นสาย Amon อีกแล้วนะครับนะสาย Amon เนื่องจากมีของมาเติมให้นะครับ จากในงาน TCC Thailand Comic Con 2017 นะครับ แล้วเราก็เลยทำมาเป็น deck ให้น้องๆดูเพราะว่ามันเล่นได้ดีมากนะครับ กว่าตัวพวกนี้จะออกปุ๊บมันต้องใช้เวลาประมาณถึง2เดือน แต่ใครที่มีแล้วเนาะอุ้ยพี่ผมจะจัด deck ยังไงดี นี่แหละครับ พี่จะทำเป็นแนวทางให้นะครับ อย่างเช่นเคยแล้วกันก่อนอื่นต้องบอกว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกครับผมการจัด deck นี่คือการจัด deck ที่พี่ถนัดและก็อันนี้ลองเล่นแล้วสนุกมากๆเลยนะครับเนื้อการ์ดเกตยังตีเขาตายได้นะครับโอเคมาดูกันเลยดีกว่านะครับมาที่ตัวเริ่มครับผมตัวเริ่มเนี่ยจะเป็นตัวใหม่นะครับที่ได้มางาน TCC ในโปรโมชั่น 200 บาทนะครับผมนะจริงๆมันก็อยู่ใน BT3 ที่เป็น common นั่นแหละนะครับตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวเริ่มที่มีความสามารถคือ Forerunner ก่อนอันแรกอันที่ 2 คือ Active นะครับ Counter Blast 1 แล้วก็ Rest ตัวมันเอง Soul Charge 2ครับผมแล้วก็เลือกVanguard เราต้องติดชื่อ Amon ด้วยนะ ถึงจะจ่าย cost ได้นะครับ ถ้าเลือกปุ๊บ เลือก unit 1ใบที่ติดชื่อ Amon นะครับไม่ว่าตัวไหนก็ตามติดชื่อ Amon นะครับให้ unit นั้นนะครับบวกพลังตาม 1,000 ตามการ์ดที่อยู่ใน soul เท่ากับว่าถ้าน้องมีการ์ดใน soul 5ใบ6ใบตัวนั้นก็จะบวก 5,000 6,000 ตามไปเลยนั่นเองเป็นตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าแรงมากนะครับนะเป็นตัวเริ่มของเรานะครับนะก็เราจะใส่ไว้ 2 ใบครับใส่ไว้ deck ด้วยเพื่อความสะใจ <laughs> ต่อมาเป็น trigger นะครับผมนะ trigger จะเป็นคีนะครับพี่แนะนำเป็นคีเข้า soul บวก 3,000 นะครับแล้วก็คีอามอนนะครับนะแล้วก็ draw trigger นะครับผมนะจริงๆอยากให้ใส่เป็น draw art นี้ทั้งหมดนะครับเนื่องจากว่าพี่ขาดไปใบหนึ่งนะครับพี่ก็เลยใส่อย่างนี้จริงๆต้องใส่เป็นนี้หมดนะครับนะก็4ใบนะครับสุดท้ายก็เป็น heal trigger นะครับผมนะ4ใบเช่นกันก็เป็นคี8 draw 4 heal 4ตามนี้นะครับนะโอเค มากันที่เกรด1ของเรานะครับเกรด1ของเราก็จะมี PG ติดอามอนนะครับผม4ใบนะครับนะตัวโคนครับผมนะถ้ามันอยู่ใน soul สามารถดึงมันออกจาก soul และ soul charge กลับไป2นะครับ2 3ใบนะครับตัวskill blast นะครับถ้า van ติดชื่ออามอนลงสู่เมื่ออยู่ในลงสู่ช่อง rear guard นะครับถ้า van ติดชื่ออามอน soul charge 2นั่นเอง2ใบนะครับสุดท้ายก็จะเป็นโดรินเดอะทรัสเตอร์นะครับผม4ใบนะครับทั้งหมดก็จะเป็น4 8 9 10 11 12 13ใบนะครับผมเราจะที่เกรด1ตัวหนึ่งไปใส่เกรด0นั่นเองนะครับตามนี้นะครับผมต่อมากันที่เกรด2นะครับ เกรด2แล้วก็จะใส่ skill บัสตัวนี้นะครับที่มีความสามารถคือเมื่ออยู่ในลงช่อง van ช่อง rear ก็ได้ soul charge 1นะครับนะแต่ใบนี้อาจจะหายากสักหน่อยสำหรับน้องๆนะครับถ้าไม่มีก็ไปใส่อีกตัวหนึ่งที่ติดชื่อสาวกไงอามอนที่บอกว่าเมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear guard นะครับถ้าใน soul มี6ใบสามารถ counter blast 1 soul charge 1มันบวก 5,000 ได้ก็ได้เหมือนกันนะครับนะแต่ว่าอันนี้พี่เพิ่นว่ามีตัวนี้เลยง่ายกว่า ต่อมาก็จะเป็นตัวตี 12 ครับ ถ้า van ติดชื่ออามอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะอีกตัวหนึ่งที่เป็นโปร 200 คู่กับตัวเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้มีความสามารถบอกว่า auto นะครับในช่อง rear guard counter blast 1ถ้า vanguard เราติดชื่ออามอนนะครับนะเมื่อ unit นี้โจมตีสามารถจ่ายค่า cost แต่ค่า cost soul charge 3ได้เลยทันทีนะครับ อันนี้เป็นการเติม soul อย่างมันๆนะครับให้อามอน สุดท้ายก็จะเป็น skill บัสอีกตัวหนึ่งที่เป็นของสายอามอนนะครับ ถ้า van ติดชื่ออามอนเมื่ออยู่เข้าสู่ช่อง rear guard นะครับ soul charge 2นั่นเอง ทั้งหมดก็จะเป็น 11ใบนะครับ ตามนี้เลย จริงๆ ใครจะไปใส่เป็นสาวกแห่งอามอนให้หมดเลยก็ได้นะครับนะ โอเค แต่ว่าเนื่องจากว่าพี่ ชอบประมาณนี้มากกว่านะครับ มาที่เกรด3นะครับนะเกรด3เราก็จะใส่แอตทารอสนะครับผมที่เป็นคู่เจียนของอามอนนะครับ3ใบ จริงๆ ใครมี 4 ก็ใส่ 4 ได้นะ เนื่องจากพี่มีแค่ 3 พี่เลยใส่ไว้3นะครับนะตัวนี้ค่อนข้างเก่งมากเลย แล้วก็จะใส่อามอนร่างธรรมดาครับไว้4ใบนะครับเพราะว่าอามอนร่างธรรมดาถ้าขึ้นแบบว่าเฮ้ยเราเริ่มเกมก่อนอย่างเงี้ยแต่เราก็ขึ้นอามอนร่างธรรมดาก่อนก็ค่อนข้างดีเหมือนกัน มันกดเกมได้ง่ายในยุคนี้นะครับสุดท้ายก็พี่จะใส่อามอน reverse ไว้ใบหนึ่งนะครับจริงๆเนี่ยถ้ามีแอทารอสครบก็จะไปใส่แอทารอสนะครับแต่พี่มีไม่ครบครับพี่เลยไปใส่อามอน reverse ไว้ใบหนึ่งนะครับแต่มันจะใช้ยากนิดนึงสำหรับอามอน reverse นะครับ โอเค ทั้งหมดก็ 8 ใบตามนี้สำหรับ stride ที่แนะนำนะครับผมนะพี่จะไม่ใส่ stride อามอนครับเพราะพี่ดูแล้วเล่นมันไม่ค่อยได้ stride หรอกนะครับตีอย่างเดียวแล้วก็ Legion ก็จะชนะอยู่แล้วนะครับบัสเดมาเกสนะครับผมนะถ้าเมื่อมีการ์ดเข้าสู่ soul แถวหน้าทั้งหมดจะบวก 1,000จำนวนการ์ดที่เข้า soul นะครับอันนี้ ใส่4ใบนะครับผมนะใส่ไว้เท่านั้นแหละก็ไว้ assist ไว้อะไรก็ช่างมัน แล้วก็มาดิวนะครับผมมาดิวเนี่ยจะไว้เล่นกับอาร์มอนร่างแรกนะครับซึ่งมันยืนหมื่นเดียวมาดิวจะเก็บเกรด3ขึ้นมาได้นั่นเองนะครับก็ใส่ไว้3ใบสุดท้ายจะเป็นบิสซาร์ดนะครับอันนี้เพื่อเรา stride บ่อยอย่างเงี้ยนะครับในเกมนั้นเราเอาตัวเนี้ยกดปลายเกมมันจะ work กว่านะครับทั้งหมด8ใบตามนี้ วิธีการเล่นของสายนี้ในรอบนี้นะครับนะพี่จะเอาแบบวิธีการกดเกมเร็ว และก็ไปถึงจบเลยนะครับเพราะว่ามันเล่นได้ไม่เกิน 5-6 turn หรอกนะครับนะ5 6 7 turn เนี่ยนะครับถ้าเราไม่ตายเขาก็ตายนะครับนะ ก็ ค่อนข้างแรกพอสมควร โอเคอ่ะ วิธีการเล่นครับมันจะง่ายๆ นิดนึง ตรงที่ว่า ถ้าเราตัวเริ่มปุ๊บนะครับ เราจะ ride เป็นอะไรก็ได้ครับ แต่เอาแบบ full combo ก็คือ ride เป็นโคน นะครับ ride ง่ายๆอย่างนี้เลย ride เป็นโคนนะครับ และต่อมาก็จะหาเกรด2อะไรก็ได้ครับที่มันติดชื่อสาวกของอามอน ride นะครับถ้ามี combo เนี้ยอยู่บนมือเราจะทำได้ก็คือ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ถ้าเรามีชุดนี้อยู่บนมือ มันจะสนุกมากเลยตอนต้นเกมนะครับอาจจะแบบมืออาจจะไม่มีเกรด3หรือมีเกรด3อะไรก็ได้แต่ว่าถ้ามืออย่างเงี้ยสนุกมากน้องๆถามพี่มันสนุกยังไงครับอ่ะ ลงโดลีนนะครับ van เราติดสาวกของอามอนอยู่แล้วช่างมันลงตัวนี้ครับตี12ถ้าเราเริ่มก่อนอย่างเงี้ยตี12ฝั่งตรงข้าม 7,000 เนี่ยค่อนข้างกรี๊ดนะมันต้องกาดถึงหมื่นเลยและสุดท้ายให้ลงใบนี้ครับ พอลงใบนี้ปุ๊บนะครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตชาร์จแบบชาร์จอะไรไปก็ได้เนาะให้มันไปโดน trigger ก็ได้ช่างมัน มันจะชาร์จเข้าไป2นะครับเพราะ van เราติดชื่อสาวกของอามอนโดลีนจะเห็นไป2ครั้งนะครับนะและทีนี้เราก็จะ rest 1 counter blast 1 rest มันแล้วเราจะใช้เข้าไปอีก2นะครับสมมุติชาร์จอะไรก็ได้มุมหมดแต่พี่ขอเป็นชาร์จ trigger แล้วกันหยิบกอง trigger มาชาร์จเพราะมันไม่ได้ใช้โอเค แล้วก็จะให้ตัวเนี้ยบวกพันตามจำนวนใน soul โดลีนจะบวกไปละ 12,000นะครับแค่นี้ง่ายๆเลยแล้วทีนี้เราเอา van ตี van อาจจะตี 9,000 มันอาจจะต่ำไม่เป็นไรนะครับแต่ข้างเนี้ยพอได้ trig หรืออะไรก็ตามนะครับก็อาจจะโยนในข้างข้างนี้มันตีปุ๊บใน soul มี5ใบครับข้างนี้มันจะบวกไปที 5,000 มันตี 17,000 ทันที นะครับง่ายๆแค่นี้เลยสุดท้ายข้างนี้ตีนะครับอันนี้เป็น 15,000 15,000 บวก 12 27,000 ครับต้นเกมตี 27,000 นะครับตีง่ายๆอย่างนี้เลยจริงๆถึงเราจะไม่มีใบนี้นะครับเราสามารถอัดให้ van บวกอีก 5,000 ก็ได้แต่บางคนบอกพี่อัดให้ van ไม่สะใจอัดไปให้ข้างบวกอีก 5,000 32,000 ได้นะครับนะตั้งแต่ต้นเกมนะวิธีการนี้ก็ใช้ในช่วงต้นเกมได้อย่างดีนะครับโอเค ทีนี้ ใน turn ต่อมานะครับในพวกนี้มันจะค่อนข้างโดนตีตายง่ายนะครับนะก็อาจจะช่วยเสพหรือช่วยอะไรสักตัวหนึ่งไปนะครับโอเคเสพทิ้ง ถ้าน้องๆแบบว่าเฮ้ย ที่เรายังกดเขาอยู่แบบเราพอแบบรู้มือเขาว่าเฮ้ยเขากาดเราไม่ได้นะถ้าเราตีแรงขนาดนี้นะครับเราก็ยอมรับ dam คือมันจะค่อนข้างการ์ดซีซัวไม่ได้ครับ deck Dark Irregular มันต้องค่อนข้างแรกแบบยอมรับ dam ในช่วงแรกไปนิดนึงอ่ะสมมุติเรามีตัวอาร์มอนเลยเราก็ ride เป็นอาร์มอนนะครับพอเรา ride เป็นอาร์มอนปุ๊บนะครับถ้าใช้หลักสูตรเดิมครับถ้าข้างๆเรามีเราก็ลงตัวนี้ใหม่แล้วก็จับชาร์จอีก2โดลีนจะเห็นไปอีก2ครั้งนะครับนะแล้วก็ rest ครับแล้วก็จับไปชาร์จอีก2โดลีนเห็นเป็น4ครั้งครับนะแล้วก็ให้พลังตัวข้างเหมือนเดิมทีนี้ตัวเรามี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เพิ่ง ride เกรด3มี10 soul โคตรสุดยอดเลย นะครับนะอาร์มอนจะตี 20,000 แล้วนะครับแค่ตัวอาร์มอนเนี่ยจะตี 20,000 อันนี้จะตี 22,000 นะครับข้างนี้ตี 27,000 นะครับยังแบบไม่รวม trig นะก็ตีไปเลยครับเนี่ยแหละ ride เกรด3ก่อนก็ได้อะการ์ดไหม การ์ดไหมการ์ดไหมพอทุกเลน 20,000 หมดครับไม่ต้องไปคิดมาก นะครับพอเรา ตีอะไรอย่างนี้ปุ๊บอาจจะตีแล้วกาดกาดเกิดเกิดไปก็ว่ากันไปนะครับนะเพราะจริงๆมันต้องยอมโดนรับ dam มันจะกัก dam ไม่ค่อยได้นะครับนะเพราะว่าเราต้องเอาตัวลงไปเล่นซะเกือบหมดโอเค เสร็จปุ๊บวิธีการเล่นมันก็จะต่อเนื่องกัน มันจะปิดเร็วมาก คือมันแทบจะไม่ได้stride เลยมันจะ Legion เอา ถ้าเกิดแบบมือมันป๊อกจริงๆมันจะ Legion เอารัวๆอย่างเดียวเลยนะครับเราอาจจะเสร็จแถวหน้าทิ้งไป เนื่องจากด้วยแบบว่าเราจะถมหลุมเลยก็ว่าไปนะครับ ถ้าใน turn หน้าเรามีแอสทารอสนะครับ เราก็ทำการ ride แอสทารอสได้เลย เพราะว่ามัน deck มันเล่นเกมเร็วแล้ว มันจะเริ่มเล่นเกมเร็วนะครับ มันจะแบบเฮ้ยเขายังไม่มี PG ตีละ3-4 หมื่นเนี่ยโอ้โหขี้แตกเหมือนกันนะครับนะ โอเค ทีนี้เรามีแอทารอสปุ๊บ ถ้าหลุมเราทำการพร้อมนะครับนะ หลุมเรามี4ใบอะไรนะครับใน turn นั้นนะครับ เราก็ทำการ Legion ไว้ก่อน ปั้ง เสร็จปุ๊บ มันก็จะมี full combo มาเสนอน้องๆอีกแล้วนะครับนะ ใน combo นี้ต้องใช้ประมาณ3 counter blast นะครับ ซึ่งอาจจะพอหรืออาจจะไม่พอไม่รู้แหละนะครับ แต่มันเป็น full combo ที่ใหญ่ที่สุดที่พี่คิดเอาไว้นะครับ แต่น้องๆอาจจะพี่อาจจะมีใหญ่กว่านี้ไม่รู้ครับ ที่ทำให้มัน full ได้แค่นี้ โอเค คอโดลีนนะครับ ไว้ทั้งซ้ายและขวา นะครับ มันคือค่อนข้างแรงที่สุดแล้วแหละ ในการคอโดลีน นะครับ และเสร็จปุ๊บ แล้วก็คือเล่นแบบบ้าๆเลยก็คือ ถ้ามีไอ้เจ้าสกิลบัสเนี่ย ทั้งสองข้างเนี่ยนะครับ น้องๆลงเลยทีละตัว นะครับ ลงอ่ะชาร์จไป2อ่ะข้างๆเห็น4ข้างๆเห็น2 2นะครับ นะ อีกข้างหนึ่ง ลงชาร์จอีก2นะครับ ข้างๆก็เห็นอีกเป็น4แล้วนะครับ แค่นี้ปุ๊บ นะ เสร็จปุ๊บนะครับ เรายังแบบไม่สะใจในสิ่งที่มันเป็น counter blast 1 rest นะครับ พอ rest ปุ๊บ เราก็ แจกเทคให้ข้างๆไปเดี๋ยวให้ข้างนี้ไว้ก่อนอ่ะชาร์จเข้าไปอีก2ปั้ง อันนี้ชาร์จ6อันนี้ก็ได้รับ text soul พลังโจมตีเท่ากับอามอนแล้ว เสร็จปุ๊บ ถ้าเรายังมี counter blast อีกนะครับนะ แล้วเรามีตัวเริ่มอยู่บนมืออีก เราก็เอาอีกครับ บันเทิงนะครับ counter blast 1ขออภัยมันต้องใช้ทั้งหมด ถูกละ3 dam อ่ะกิน อันนี้ชาร์จไป6 7แล้วครับ7นะฝั่งตรงข้ามกินตามนะครับ แล้วเราทีนี้เราต้องชาร์จเพิ่มไปอีกเป็น8 9 10นะครับ ครั้งนี้ได้เห็น10ครั้งแล้วโดลีนจะเห็นชาร์จไปทั้งหมด10ใบนะครับนะ อันนี้คือช็อตแบบฟูๆเลยนะตั้งแต่จะปิดได้ไม่ได้ไม่รู้แหละนะครับ เอาบ้าพลังไว้ก่อนนะครับ เห็นไป10ครั้งลงใหม่นะครับ แท็บให้ตัวนี้ใหม่นะครับผมในชาร์จอีก2นะครับ มันก็เกือบจะ deck out แล้วนะ ก็ เห็นไป12ครั้งนะครับ เราจะมานับ soul กันดีกว่าว่า soul มีเท่าไหร่ แอทลอสออก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 23 soul นะครับ ซ้ายและขวา บวกข้างละ 23,000นะครับ ข้างหลังบวกอีก 11 ครั้ง นะครับผมนะเรียกได้ว่าโอ้โหต้องเอาเครื่องคิดเลขมาคิดกันเลยทีเดียวนะครับนะข้างหลังบวก 33,000แหละนะครับนะบวกไปทั้งหมด 39,000นะครับถ้ายังไม่พอใจนะครับยังไม่พอใจถอดโคนออกมาอีกได้นะครับแต่นี่คือพอแล้วไม่ถอดโคนแล้วนะครับจริงๆมันทำก็คือต้องกะระยะแต่อันนี้คือ เราเนี่ยเราพอใจแล้วตีแค่นี้พอแล้วนะครับ เราก็จะเอา van วิ่งไปก่อนเลยนะครับมัน23ใบ soul 23ใบพลังมันเป็น 21,000 ทั้งหมดก็ 44,000 3 คินะครับโอ้โหต้นเกมนี้ไม่ได้คิหนักหน่วงแน่นอนนะครับแล้วเกิดเช็คได้คิก็โยนให้ข้างเช็คได้ทีก็โดนให้ข้างนะครับนะก็ถ้าแวะเขากาด van ได้อะทีนี้น้องๆอาจจะงงว่าข้างมันจะตีเท่าไหร่นะครับ ต่อข้างหนึ่งมันเริ่มต้นที่15 15 15,000จะบวกไปอีก20 23 15,000จะบวกไป23ก็คือ38,000 38,000จะบวกอีก38,000จะบวกไปอีก 33,000นะครับจะกลายเป็น 60,000 72,000ข้างละ 72,000นะครับถ้ายังไม่ได้ trig นะถ้าได้ trig ก็เป็น 77,000อะไรอย่างเงี้ยสบายๆเลย 82,000อะไรก็ตามเพราะว่ามันบวกค่อนข้างแรงนะครับมันบวกตามเอาเล่นเอาตาม soul เลย soul 20นี่ก็บวก 20,000 ง่ายๆเลยทั้งซ้ายและขวานะครับไออามอนเองก็บวกการ์ดตาม soul แล้วหรือบางคนบ้าพลังเนี่ยอัดใส่ van ไปเลยถ้าแบบแน่ๆฝั่งตรงข้ามไม่มี PG ต้องการสดๆเนี่ยนะครับนะจาก 40,000 อาจจะเอาขึ้น 80,000 ไปอาจจะเอาขึ้นไป 60,000 80,000 เลยก็ได้นะครับนะก็รอเอาทีเดียวตายเหมือนกันก็จบแล้วครับประมาณนี้สำหรับวิธีการเล่น deck อามอนลีเจียนหรือแอสทารอสนะครับนะซึ่งมันมีของใหม่ออกตัวนี้มันทำให้เก่งมากๆเลยนะครับมันเอามาเล่น combo กับพวกนี้ได้เมื่อถ้าดู deck เก่าพี่จะไม่ใส่ตัวสาวกแห่งอามอนที่เป็นตัวพวกนี้เลยเพราะว่ามันชาร์จแรงเกินแล้วมันไม่ได้มีประโยชน์นะครับแต่ทีเนี้ยประโยชน์มาแล้วคือตัวนี้มันสร้างประโยชน์แล้วนะครับชาร์จเร็วต้นเกมก็มีผลต่อรูปเกมเหมือนกันนั่นก็คือวัดนะครับถ้ามัน ได้ผลก็ชนะเลย หรือบางคนอาจจะเล่นไม่ชัวร์ค่อยๆเล่นก็ได้แต่วิธีนี้คือวิธีที่มันเป็น full combo แล้วกันเรียกว่า combo ใหญ่ของ deck มันแล้วกันนะครับก็โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ deck นี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามและชอบกดไลค์ตามกด Subscribe นะครับแล้วฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป deck profile ดีๆอย่างนี้ให้ดูอีกแน่นอนสุดท้ายนี้ก็พูดร้าน CJR ไม่กับบาซ่าชั้น 5 ผู้หนุนเพจเราช่องเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิป deck profile หน้าของเราสวัสดีครับ